ตอนนี้เราอยู่ที่รถไฟใหม่
13อยู่นี่
แทงอันไหน12ขี้แล้ว 13มันตรงข้ามอ่ะ
นี่ครับ
13อยู่นี่
13อะ
13 14
อ๋อครับ สถานีลำปาง รถขบวนเชียงใหม่กรุงเทพครับ ตอนนี้กำลังวุ่นวายกับที่นั่งกันอยู่
ทางอีสานเรามีส้มตำที่อร่อยกันได้ทุกวันส่วนภาคกลางเป็นเมืองต้มยำกุ้งชามใหญ่
เดี๋ยว ใช่ไหม โอเค ถ้าจัดอย่างนั้นผมก็ต้องนอนบนน่ะดิ
ความจริงใจ
<laughs> ตรงโต๊ะอาหารนี่เวลากางรู้สึกว่า มันเป็นเหมือน ตัว support ดีมากเลย
เราเองไปด้วยกัน
แต่ไม่รู้พับเก็บยังไงเนี่ย พนักงานเดี๋ยวจะเปิดประตู ป้าบอ๋อนี่ครับ โอ้โห ใหม่ล่าสุด นี่นะครับ ระหว่างโบกี้ ตรงนี้ไปตู้เสบียง ป้าบ
ซับซ้อนรักแนวนอนและฝั่งและทางใต้
ตรงนี้กาแฟครับผม
และภาคกลาง
มีมาม่าครับ น้องกำลัง นี่ครับผม ราคากาแฟครับ ประมาณ 45-50 70 นะครับ ตู้เสบียง อ้าว แล้วตรงนี้คือบันไดขึ้นชั้น2ครับ โอ้โห
เรียบร้อยอ่ะ
ขนาดน้องคนนี้ไม่เคยขึ้นรถไฟยังรู้เลยครับ บันไดมันซ่อนอยู่ตรงนี้ อ้าว ไปไป อ๋อ วิธีการเข้าห้องน้ำครับ ประตูมันเป็นอย่างนี้ ว้าว ท้าผลักเข้าไป ว้าว โอเค ส่วนอันนี้จะเป็นห้องสุขภัณฑ์นะครับ ก็เช่นเดียวกันครับ อันนี้ให้นั่งสนิทสนิทอย่างที่ว่า อันนี้ก็จะเป็นครับ อ่างล้างมือล้างหน้านะครับผม เราเดินผ่านโบกี้ต่างๆ เพื่อที่จะไปชั้นหนึ่งที่อยู่ตู้2นะครับ แม่ระยะทางใช้ได้เลย ไกลเลย เราใกล้ถึงที่หมายแล้วนะครับ นี่ครับกำลังกางใหม่ๆวับ นี่ครับ การทำที่นั่งให้กลายเป็นที่นอน ปึ๊บ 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 สวัสดีครับมาจากไหนกันครับ
สบายดีนะครับ
โบกไม้โบกมือหน่อยได้ไหมครับเอ๊มาจากไหนครับเนี่ย จะไปกรุงเทพเหรอฮะโอ้โห อันนี้เคยนั่งมาก่อนไหมครับ อ๋อครั้งแรกนะครับ ครั้งแรกก็มาเจอนักข่าวกวนประสาทซะแล้วนะครับไปดีกว่าครับ
จะหลับ
นี่เป็นอะไรไม่รู้ครับโบกี้นี้มันมีแต่ประตูครับ
ก็คือขายประตู
สงสัยเป็นที่ขายประตูนั่นเอง มันคืออะไรอ่ะ อ๋อมันเป็นห้องนอนอ๋อถ่ายไม่ได้มีคนอยู่
อันนี้ห้องเราซื้อไว้ถ่าย
อ๋อ
เป็นห้องคอนเน็กไม่มี
ตกใจหมดเลย
ซื้อไว้แต่ไม่มีใครมานอน
โอเค แล้วแต่
กลับไม่ได้นะ
อ๋อ เป็นตู้ล็อกนะครับ
อ๋อคือ
คูเล่อ๋อนึกว่าใครนะครับนี่สี่ที่นอนในห้องเดียวกัน มีประตูล็อกตรงนี้นะครับ เปิดก็ได้ปิดก็ได้โอ้โหนี่มันชั้นหนึ่งมันสุดยอดอย่างนี้นะโอ้โห โอ้ชั้นหนึ่ง สุดยอดเลยมีทุกอย่าง นู่นข้างบนไม่รู้ปุ่มอะไรนะครับ มีปลั๊กสองชั้นนะบนล่าง
ต่างประเทศนะครับ
โอเค โอ้ที่เห็นน้องหน้าตาสวยๆยืนอยู่ตรงนี้นะครับมันเป็นกระจกว้าวข้างในมันก็คือเหมือนตู้ยานั่นเองครับมีน้ำให้สองขวด ว้าว โอเคตอนนี้ผมก็เสร็จจากการถ่ายที่ตู้โบกี้ชั้นหนึ่งแล้วครับกำลังกลับ นี่เจอ Wi-Fi อยู่ตรงนี้ด้วย ว้าวแสดงว่ามี Wi-Fi บริการให้ด้วย เจ๋งมากครับ หลังจากที่เรากางที่นอนเบ็ดเสร็จแล้วเราก็จะได้นี่ครับว้าวน้ำดื่มตารถไฟ2 ขวด ตอนนี้ที่นอนก็กางเรียบร้อยแล้วครับฝั่งโน้นก็กำลังกางอยู่ 40ที่นอน ต่อหนึ่งโบกี้ ตอนนี้ได้เวลาที่ผมใกล้จะล่วงนะครับ อาจจะได้พบกันใหม่พรุ่งนี้เช้า
แบ่งปันความรู้สึกดีๆให้กับเมืองไทยด้วยกัน เพื่อนผมครับแทน